ฮึบ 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 โอ้ยติดแล้วติดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นแสดงเป็นปลาหมึกพ่อบอมจะเป็นชาวนาแล้วจะเอาผ้าห่มครอบหัวหนูยิ้มหนูแย้มถ้าผ้าผ้าห่มครอบหัวยิ้มแย้มได้ยิ้มแย้มจะต้องพยายามหนี เราไปหาอาหารหอยกินดีกว่า บุ้งบุ้ง อู้นี่ไงหอย อู้นี่ไง
งอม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 
yes หอย อร่อยมากเลย ปึ๊บ บุ๋งบุ๋ง บุ๋ง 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 บุ๋ง
โอ้ยหิวข้าวจังเลยวันนี้ไม่ได้ไปออกไปทำงานเลยโห อันนี้มันลอยน้ำอะไรเต็มเลยเนี่ย สงสัยจะมีปลาหมึก <gasps> อ๋อปลาหมึกเยอะเลยจับหน่อยเอาโอ้ยเฮ้ยดีเลยเรามีแหเราจะไปตามล่าปลาหมึกกันไปดีกว่าเฮ้ย ฮึบ โอ้ยพลาด เฮ้ย เฮ้ยปลาหมึกตัวนี้ ฮึบ โอ้ยไม่ได้ฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ยติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้ยปลาหมึกพยายามดิ้นโอ้ยปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกพ่นพ่นหมึกใส่อ่า อ่าโอ้ยหน้าดำหมดเลย เออจังหวะนี้แหละสู่สองตัวเลย ชุบ เฮ้ยได้อีกแล้วเฮ้ยกระโดดจับไว้เฮ้ย เฮ้ย หนีไปได้ ฮึบอืมแต่ตัวนี้เร็วมาก ฮึบ ฮึบได้แล้ว จับได้แล้ว จับปลาหมึกได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย
เน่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 
เฮ้ย
พ่นหมึกดำ พ่นหมึกดำ
วาย ชุบ เฮ้ย ฮึบ ซุบ ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้หนึ่งตัว
จับได้หนึ่งตัวแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
กลับบ้านดีกว่า
ว้าว เร็ว
จับปลาหมึก
โอ้ไปเร็ว
อ้าเอ้ย โอ้ยจับปลาหมึก จับได้หนึ่งตัวแล้ว
โอ้ไปเร็วจับมันไปเร็ว
โอ้ยเขาเอาแหไปแล้ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
เอาไปขังไว้ก่อน อันนี้โดนขังแล้ว เจ้าตัวแสบปลาหมึกตัวนี้เอาแหของฉันไป จับมือเปล่า ว้าย ว้ายอ้า
จับได้แล้ว
อ้า อ้า อ้า
ไปช่วยปลาหมึกอีกตัวหนึ่ง
อ้า
ระหว่างที่คนแกะ คนแกะ เร็วๆไปช่วยไปช่วยไปช่วย เร็วๆออกไปออกไปด้วยกันเร็วๆไปเร็ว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 
โอ้ย
เฮ้ยเร็ว
โอ้ยออกยังไงดีเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเกือบหายใจไม่ออก โอ้ย หายใจไม่ออกแล้วอ้าวพลังเยอะจังเลยสองคนนี้มีเบ็ดและเอาหนูเป็นเหยื่อล่อปลาหมึกต้องมาชอบกินหนู เดี๋ยวมันจะมาติดเบ็ดนะ นั่งนี่นั่งตก ปลาหมึกก่อน หุ้ยหุ้ยหุ้ย ปลาหมึกกิน เหยื่อไปซะแล้วแต่ไม่ติดเบ็ดอืมเจ้าปลาหมึกแซบอีกทีนึงคราวนี้เป็นเจ้ากระต่าย เจ้าปลาหมึกต้องชอบกินแน่เลยถ้าใครจับตรงนี้คือติดเบ็ดเลยนะ
อุ้ยตอนนี้ไม่ใช่เจ้าปลาหมึกแล้วเจ้าปลาหมึกต้องสวมหมวกสีแดง โอ้
เฮ้ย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 ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเฮ้ยจับได้แล้วหนึ่งตัวเย
โอ้ โอ้เร็วเร็ว้เอาไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือก่อนไปอยู่เลยเจ้าปลาหมึก
โอ
เหลืออีกตัว้หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยดึงดึงไว้โอ้ยเหยื่อหลุดไปแล้ว เฮ้ย
Yummy, yummy.
คราวนี้ทำยังไงดีฉันเอานี้ไปคล้องเลย
เอาแล้วไปเลย
เดี๋ยวปลาหมึกหนีไปแล้ว
เอาเร็วโดนจับอีกตัวนึง
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโดนว้า
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย
โดน โดนอย่างแน่นเลย
ว้ายหลุดไปได้ฮะไม่เป็นไรวันนี้ กินปลาหมึกตัวเดียวก็พอ ว้ายอะไรเนี่ย โอ้ยฉันรู้เข้าใจเธอแล้วว่าฉันไม่น่าจับเธอเลย เหมือนฉันถูกจับอ่ะฉันทรมานมากเลย
เราเห็นอีกตัวค่อยๆออกไป
งั้น งั้นต่ออุ้ยอีกตัวนี้สงสัยรักชีวิตมันมันเลยอยากออกไปงั้นฉันจะปล่อยเธอละกัน ต่อไปฉันจะไม่จับเธอแล้วนะโอเคไหมงั้นฉันจะป้อนอาหารเธอแต่เธอต้องไปหาสาหร่ายมาให้ฉันได้ไหม
อาสาหร่าย
โอ้มาแล้วสาหร่ายโอ้ โอ้ฉันจะไม่จับเธอแล้วนะแต่ฉันได้สาหร่ายเป็นอาหารโอ้ไปทำอาหารดีกว่า โอ้ทำไมเอาให้ปลาหมึกเราเป็นหัวปลาหมึกเหรอเป็นหางปลาหมึกที่เธอไม่ได้ใช้แล้วเหรอให้ฉันกินได้เหรอโอเค ว้าว
ฉันไม่มีหนวดปลาหมึก
เฮ้ยแล้วที่แท้เธอเป็นอะไรเนี่ย
คน
ที่แท้เธอปลอมตัวที่แท้เธอเป็นนางเงือกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ฉันเป็นนางเงือกจริงๆด้วยดูดินางเงือกมีหอยไข่มุก ว้าวเป็นไข่มุกแสนสวยสีเขียวเลย โหเธอมีไข่มุกจริงๆด้วย แสดงว่าเธอเป็นนางเงือกจริงๆ ไหนเธอลองแปลงร่างเป็น หางนางเงือกให้ฉันดูซิฉันอยากเห็นสักครั้งหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึง
โอ้ยหายไปเลยอ่ะสงสัยเป็นคนแหละไม่ใช่นางเงือกจริงหรอก โกหกแล้วแหละมีที่ไหนอะนางเงือกอ่ะ <gasps> โอ้ นางเงือกไหนดูสิโอ้ยเธอมีคลิปนางเงือกจริงๆด้วยเป็นนางเงือกตัวสีเหลืองมีตรงที่หางเป็นสีม่วงด้วย ตัวนี้เป็นหางนางเงือกสีฟ้าแล้วก็มีหางปีกหางตรงนี้สีเหลืองด้วย
ฉันเดินได้
แต่ฉันไม่เชื่อหรอกเพราะนางเงือกน่ะเขาจะว่ายได้นะว่ายดืดดืดดืดอย่างเงี้ยไหนเธอลองทำดูสิ เฮ้ย โอ้ยโหว่ายได้จริงๆด้วยดูดิดืดดืดดืดว้าวว้าวนี่คือนางเงือกจริงๆเลยเหรอ โอ้ โหเป็นนางเงือกที่พัดมาจากพ่อแม่เหรอคะ
เบบี
เป็นเบบีเหรอคะโอ้งั้นฉันจะเอาไปเลี้ยงนะโอเคไหมเธอชอบกินอะไรเหรอ
เดี๋ยวไปเป็นคนก่อนนะ
เธอทำยังไงเหรอเธอเป็นคนล่ะโอ้เฮ้ย เธอแปลงร่างเป็นคนได้ด้วย ว้าวนางเงือกโอ้โหเป็นคนแล้วลูกสาวของพ่อ ลูกสาวของพ่อขณะนี้เครื่องเล่นที่สวนสนุกจะปิดแล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงใครอยากมาเล่นให้รีบมาเล่นเลยนะครับ ตืด ไม่ได้เล่นฟรีนะครับ
อ่า
ต้องเติมเงินด้วยนะครับตูดตูดเอาเงินมาใส่ตรงนี้นะครับห้าบาทครับ
ห้าบาท
ตูดเอาห้าบาททำไมเป็นปากกาห้าแท่งล่ะครับ
น้องห้าบาท
แลกเปลี่ยนเหรอครับเป็นแลกเปลี่ยนเหรออ่ะอืมโอเคได้ ready red red อืม ตื่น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  ตื่นตื่น
พ่อว่าสุดไม่ติดคนคนนี้
ตื่ น ตื่นตื่น
รอ
อืมอืมคราวนี้จะขึ้นทาง ทางขรุขระแล้วนะครับต้องระวังนะครับปาน ปาน ปาน หมดเวลา อยากเล่นอีกไหมครับเติมเงินได้นะครับจะหมดเวลาแล้วครับ ห้าบาทนะครับห้าบาทอีกแล้วห้าแท่งโอเค มา อ่า ป่า เอาน้ำมันหมดครับ เติมน้ำมันให้หน่อย โอเค ready go ปู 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 ปานปาน โอ้ทางคูขาแล้วนะครับปู เปล่า เปล่า หมดเวลาทำงานได้เงินมาสิบบาท โอ้เอาเก็บไปให้ลูกสาวดีกว่า ฮ่ากลับบ้านกันเหนื่อยหิวข้าวจังเลยโอ้
ปลาหมึกกับจ๋าใหญ่
ต้มปลาหมึกกับสาหร่าย
ยำปลา
ยำปลาหมึกกับสาหร่ายโอ้ นี่มันหางปลานางเงือกเลยเหรอ โอ้เรามากินข้าวกันดีกว่าไปเร็ว โอ้ต้องกินยังไงอะ ต้องเปิดอย่างนี้เหรอโอ้แล้วก็หยิบว้าวปลาหมึก
อยากกินปลาหมึกอ่ะ
โอ
งอมงม้
เรากินสาหร่ายกันงำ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 
อ๋อ
ว้าว
นี่คือฉายาที่อร่อยที่สุด
โอ้ นี่คือสาหร่ายที่อร่อยที่สุดเหรอคะ
ในโลก
โอ้ในโลกเลยโอ้
และนี่คือปลาหมึกที่อร่อยที่สุด
โห เดี๋ยวขอกินก่อนขอกินปลาหมึกก่อน
อื
อันนี้เอาหมึกมันออกแล้วใช่ไหม
ม
โอ้ย หน้าดำหมดเลยอ่ะ
หนูแอบแกล้งคุณพ่อหนูแอบแกล้งคุณพ่อ
โอเคงั้นวันนี้เราขอตัวไปบายกันนะ
กินยายกินยายกินยายไม่กินก่อน
บ๊ายบายก่อนเร็ว งำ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 
บายบาย
งำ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  บ๊ายบายนะ